ข้อมูลพื้นที่ของชุมชนบ้านซับสีทองนะคะ พื้นที่ทั้งหมดในหมู่บ้านมีจำนวน 2,442 ไร่ แยกเป็นที่อยู่อาศัย 50 ไร่ ที่ทำนา 2,382 ไร่ ที่สาธารณะ 10 ไร่ค่ะ
จำนวนครัวเรือนหมู่บ้านซับสีทองนะคะจำนวนหลังคาบ้านเรือนของหมู่บ้านซับสีทอง มีทั้งหมด 133 หลังคาเรือนค่ะ
ส่วนจำนวนประชากรทั้งหมดของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมี ทั้งหมด 480 คนค่ะ แยกเป็นชาย 244 คน หญิง 236 คนค่ะ
หนูก็สิสอบถามเรื่องประวัติของหมู่บ้านซับสีทองค่ะ ว่าที่มาเป็นแบบใด
ครับประวัติของบ้านซับสีทอง นะครับ ก็ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา ครับ ก็มาตั้งรกราก อยู่ที่บ้านซับสีทองนะครับ แต่ก่อน ชื่อบ้านทับตาโสน ครับ ต่อมานะครับก็ได้รวมตัวกันครับก็จัดตั้งหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านซับสีทองบ้านซับสีทองชื่อบ้านซับสีทองนี่ก็คือ เอาชื่อมาจาก สระน้ำที่น้ำซับตลอด น้ำซับตลอด ซึ่งบ่ขาดนะครับเวลา กระทบแสงแดดมันจะเป็นสีทองก็เลยเอาชื่อนี่มาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านอาสาพาเที่ยวนะคะ โอท็อปนวัตวิถีประจำหมู่บ้านซับสีทองของเรานะคะ หรือว่าภูมิปัญญาที่โดดเด่นของหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
โอท็อปของที่นี่นะคะมีหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าโอท็อปของที่นี่ก็คือลูกประคบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โอท็อปประจำหมู่บ้านของเรานะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพี่สุกิตตาของเรานะคะ ที่เป็นเจ้าของที่นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอลูกประคบนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูส่วนผสมนะคะ พี่คะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะลูกประคบนะคะ
ค่ะ ส่วนผสมหลักเลยก็จะมีไพลนะคะ
ค่ะไพล
ไพล
ไพลค่ะ
ค่ะลดอาการฟกช้ำนะคะ ปวดเมื่อยแล้วก็ขมิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะดูด้วย ดูแลผิวนะคะ
ค่ะ
ส่วนมะกรูดก็จะให้ความหอมชื่นใจนะคะ ก็มีตะไคร้แล้วก็ใบมะขามนะคะอันนี้ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมแล้วนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ห่อเลยนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
ส่วนผสมอีกก็จะมีการบูนนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ ก็เกลือแกงหรือว่าทำกับข้าวเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มีผ้าขาวบางนะคะ1 เมตรเราจะตัดให้ได้4 ชิ้นนะ คะ ก็50 คูณ 50ค่ะ
ค่ะ นี่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สรรพคุณช่วย
ลดอาการฟกช้ำดำเขียวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประคบอย่างช่วงบ่านะคะ ประคบนวดแล้วก็จะสบายมากนะคะ
คุณพี่แนะนำวิธีใช้ก็คือว่าเอาไปนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อวิธีการใช้นะคะด้วยมันเป็นลูกประคบแห้งเราจะต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีให้ชุ่มชื้นนะคะ ให้เปียกๆหนักๆเลย เวลานึ่งจะร้อนนาน แต่ถ้าเราเอาไปนึ่งแห้งๆแบบนี้ค่ะ เขาจะร้อนแค่แป๊บเดียว มันจะประคบยังไม่สบายมันก็จะเย็นก่อนนะคะ ต้องทำให้เปียกเยอะๆ แช่น้ำก่อน
ค่ะนี่ก็คือลูกประคบของ ภูมิปัญญาที่โดดเด่นของหมู่บ้านซับสีทองของเรานะคะ ใครที่สนใจก็มาได้นะคะ หมู่บ้านซับสีทองตำบลซับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สุกิตามากๆนะคะ
สีทอง
ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำลูกประคบของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส